โอ้โห เป็นตาแซ่บแท้
อืมมันน่ากินเนาะ
<laughs> โอ้ย
เดี๋ยวฝาดแม่งเลยเอ้ยไข่ไก่สุดยอด
ไข่เป็ด
อะไรไข่แปะไข่ไก่
บ่แม่นเด้อมึงบ่ฮู้เรื่องดอก
โอ้ยปักปอบเอ้ยเป็นอย่างซี่บ่ฮู้อันนี้มันไข่ไก่
บักห่ามึงเอ้ยอันนี้ไข่เป็ด
โอ้ยผมเป็นไข่เป็ดไข่ไก่
ไข่เป็ด
อ้าวมึงรู้ได้ยังไงอ่ะ
ก็ที่บ้านข่อยเขาเลี้ยงอยู่
บ้านมึงเลี้ยงเป็ดบ่
บ่
เลี้ยงหยัง
เลี้ยงควายนั่นล่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ย
หยัง
นี่มันไข่ไก่บ้านกูเลี้ยงอยู่
เลี้ยงไก่บ่
เลี้ยงไอ้แค่
โอ้ยมันเกี่ยวกันหยังนี่
บ้านกูมันชอบแยกแค่ไง แต่อันนี้มันไข่ไก่
ไข่ไก่บ่
เออ
บ่แม่นเด้อบ่แม่นเด้อ
แมน
อันนี้ไข่เป็ดนั่นล่ะ
บ่ไอเนี้ยไข่ไก่
อันนี้ไข่เป็ด
บ่เสียแมนบ่
บ่เชื่อ
เออถามคนอื่นเบิ่งดีกว่า
เออจำพงเบิ่งดีกว่า
เออ
เออ
พี่ครับ
พี่ครับ
พี่ครับพี่ครับ
ครับ
พี่ไอ้นี่มันไข่ไก่หรือไข่เป็ดครับ
อ๋อไม่รู้สิกูไม่ใช่คนแถวนี้
อ่าแล้วมันไข่อะไรวะ
อ๋อที่รู้ๆอ่ะไม่ใช่ไข่กูหรอก เออ
ไอ้สัตว์